แหกวงล้อมได้แล้ว ในที่สุดกลุ่มผู้ชุมนุม 14 ตุลาจากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่ถูกเสื้อเหลืองตั้งแถวตั้งขบวนล้อมกรอบ ถ้าเคลื่อนขบวนไม่ได้ก็ตกอยู่ในวงล้อม ตอนนี้แหกวงล้อมได้เรียบร้อยแล้ว มุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล ถ้าคนน้อยเพื่อนเราเป็นกบฏ ถ้าคนมากพวกเราเขียนกติกาขึ้นมาใหม่ ให้ภาพเล่าเรื่องราวเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุม มุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล เรื่องราววันนี้ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุม 14 ตุลาคมนัดชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถูกฝ่ายรัฐบาลดัดหลังโดยใช้ขบวนเสด็จมาเป็นเงื่อนไข แล้วระดมเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเครื่องแบบใส่เสื้อเหลือง ระดมชาวบ้านรวมทั้งม็อบรับจ้างต่างๆมาใส่เสื้อเหลือง ตั้งแถวยาวตั้งแต่ลานพระรูปไปถึง บริเวณสนามหลวง แต่เกิดพลิกล็อกว่าม็อบเหล่านี้หลายคนกลับให้กำลังใจขบวนการนิสิตนักศึกษาเมื่อเดินขบวนผ่าน ยก3นิ้วให้ เพราะม็อบเหล่านี้เป็นม็อบจำใจ ถูกขนมาในรถขยะ บางคนเป็นนักเรียนถูกหลอกมาว่าจะไปช่วยคนน้ำท่วมแต่มาโผล่ที่ราชดำเนิน แต่ขณะนี้ม็อบของนิสิตนักศึกษาได้เคลื่อนขบวนมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี้มีคำกล่าวว่าถ้าคนน้อยเพื่อนเราเป็นกบฏ แต่ถ้าคนมากพอพวกเราจะเขียนกติกาขึ้นมาใหม่ วันนี้บอกได้เลยว่าม็อบนี้ม็อบเบิ่มเบิ่มเบิ่มสมชื่อจริงๆ อานนท์นำพาโพสต์เมื่อวานนี้ก่อนเริ่มเคลื่อนขบวน ก่อนเข้าสู่ที่ชุมนุมว่า ระหว่างแพ้กับเพื่อนกับชนะคนเดียวผมเลือกอย่างแรก อานนท์นำพาโพสต์โดยไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร 15 ชั่วโมงก่อนเขาโพสต์ว่า ผมโคตรมีความสุขเลยที่ได้ต่อสู้กับพวกคุณ เมื่อกี้น้องนักศึกษาแจ้งมาว่าพรุ่งนี้ถ้าจะเข้าราชดำเนินให้ได้ต้องไปก่อน 8 โมงเช้า เพราะตอนนี้เขาปิดล้อมไว้หมดแล้ว พูดกันตรงๆผมไม่คิดว่าเราจะตื่นไปทัน 8 โมง 8 โมงเช้าและถ้าแกนนำไปถึงราชดำเนิน 8 โมงเช้าถ้าไม่โดนจับก็โดนกระทืบตายจากพวกนั้นแน่ๆ แต่อย่างที่บอกผมโคตรมีความสุขที่ได้ต่อสู้กับทุกคน นอนคืนนี้ตั้งนาฬิกาไว้ และต้องเจอพวกนั้นกระทืบตอน 8 โมงเช้า ไอ้เชี่ยชีวิตแม่งโคตรดีที่ได้จะต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายกับเพื่อน ยังนึกไม่ออกว่าจะนัดกันยังไงให้ไปเจอกัน 8 โมงเช้าพรุ่งนี้ที่ราชดำเนิน มันกระชั้นเกินไป แต่ผมจะไปกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นคนคืนมา นั่นคือโพสต์ที่อานนท์นำภาได้โพสต์ไว้ มีอีกโพสต์หนึ่งของน้อง นิสิตผู้หญิง ที่ได้โพสต์เล่าเรื่องราวที่แม่เป็นห่วงว่าเธอมาทำอะไร เธอมาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์แกนนำ เป็นนักศึกษาหญิงอายุ 20 ปีของคณะนิติศาสตร์ เธอได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC ไทย โดยบอกว่า บอกตรงๆว่ากลัว แต่คิดว่าต้องออกมาเพื่อเปลี่ยนแปลง นักศึกษาหญิงวัย 20 ปีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี 1 บอกกับ BBC ไทยขณะทำหน้าที่กาดดูแลแกนนำและรถแกนนำที่ถนนราชดำเนิน นี่เป็นครั้งที่ 3 ที่เธอทำหน้าที่นี้ หลังจากการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ 10 สิงหา และการชุมนุมที่สนามหลวงเมื่อวันที่ 19-20 กันยากลุ่มกาดนักศึกษาชายหญิง ซึ่งยืนล้อมเวทีปราศัยและรถเวทีปราศัยเคลื่อนที่ฝ่า 40 คน มาจากหลากหลายสถาบันการศึกษา หน้าที่ของพวกเขาและเธอคือการปกป้องแกนนำ ไม่ให้ถูกเจ้าหน้าที่เข้าถึงตัว นักศึกษาหญิงรายนี้บอกกับ BBC ไทยว่าหลักเบื้องแรกในการทำหน้าที่คือการใช้เจรจา จนถึงที่สุดไม่มีใครอยากให้ปะทะหรือมีความรุนแรง ส่วนการมาทำจุดนี้ต้องเตรียมพร้อมร่างกายจิตใจอุปกรณ์ป้องกันฝน น้ำดื่ม มีการอบรมวิธีการใช้หน้ากากแก๊สป้องกันแก๊สน้ำตาและแว่นตา ถ้าแกนนำโดนรวบโดนจับก็ไม่แน่ใจว่าการชุมนุมจะเป็นยังไงคิดว่าทุกคนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ช่วยกันเต็มที่เธอกล่าว และบอกว่าผู้ปกครองรับทราบว่ามาทำหน้าที่ตรงนี้แม้ทางบ้านจะกังวล แต่ไม่เคยห้าม แต่ขอให้ระมัดระวัง นักศึกษาหญิงอายุ 20 ปีชั้นปีที่ 1 ต้องมาทำหน้าที่กาด ประเทศไทยวันนี้เรามาถึงจุดนี้แล้ว แต่แน่นอนถ้าคนรุ่นนี้ไม่มาทำหน้าที่นี้รุ่นลูกของเธอรุ่นหลานของเธอก็ต้องมาทำหน้าที่นี้ถ้าเธอไม่ทำหน้าที่นี้ อาจจะเป็นลูกของเธอต้องมาทำหน้าที่นี้ต้องมาต่อสู้ต้องมาแสวงหาอนาคต ที่ดีเพราะมันไม่มีอนาคตในเวลานั้น และก็ไม่รู้ถ้ามีการสูญเสียอาจจะเป็นลูกของเธอลูกของเราลูกของคุณลูกของผม วันนี้ เราคงต้องทำให้มันจบในรุ่นของเราไม่ส่งต่อสังคมที่มีปัญหาให้ลูกให้หลานต่อไป BBC ไทยได้โพสต์เรื่องราวเหล่านี้เมื่อ 31 นาทีที่แล้วบอกว่าคณะราษฎรมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อเวลา 15:15 น.หัวขบวนคณะราษฎรถึงแยกเทวกรรม มุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล แกนนำประกาศเคลื่อนขบวนออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อเวลา 14:25 น.โดยย้ำกับผู้ชุมนุมว่าเป็นการเคลื่อนโดยสันติและอดทนต่อการยั่วยุ ขอร้องพี่ๆอย่าใช้ความรุนแรงกับเราแกนนำบนรถปราศัยเรียกร้องตำรวจว่าอย่าใช้ความรุนแรง ขณะที่ผู้ชุมนุมพากันตะโกนว่าเปิดทางเปิดทางเปิดทาง เมื่อขบวนเคลื่อนมาถึงแยกป้อมมหาการซึ่งมีแนวตำรวจปิดกั้นเส้นทางอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เจรจากับแกนนำผู้ชุมนุมและประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงขอความร่วมมือให้ผู้ชุมนุมใช้เส้นทางถนนนครสวรรค์เพื่อเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลแทนซึ่งผู้ชุมนุมยินยอมใช้เส้นทางดังกล่าวกลุ่มผู้ชุมนุมในนามคณะราษฎรได้เคลื่อนขบวนออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลแล้ว ก่อนเคลื่อนขบวนนายอานนท์นำพาได้ประกาศต่อผู้ชุมนุมเน้นย้ำเรื่องสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงและให้ฟังสัญญาณจากรถปราศัยของแกนนำนายอานนท์ได้นำมวลชนท่องบทกลอนของวิสาคัญทัพซึ่งแต่งขึ้นในเหตุการณ์ชุมนุม 14 ตุลาคม 2516 ก่อนเคลื่อนขบวน ซึ่งผู้ชุมนุมเดินตามรถปราศัยหลัก 3 คันซึ่งมีแกนนำประจำรถทุกคัน แยกนางเลิ้ง ช่างภาพ BBC ไทยรายงานว่าที่แยกนางเลิ้งมีเจ้าหน้าที่ตั้งแถวปิดการเคลื่อนขบวนของ ผู้ชุมนุม ย้อนหลังดูบรรยากาศช่วงเคลื่อนขบวนสำหรับผู้เพิ่งเข้ามาติดตามการชมรายงานสด ผ่าน BBC ไทย BBC ไทยขอรายงานบรรยากาศช่วงเริ่มเคลื่อนขบวนเพื่อมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล มีการเผชิญแนวกั้นเป็นระยะระยะตลอดเส้นทางการเคลื่อนขบวน ผู้สื่อข่าวของ BBC ไทยรายงานว่าตลอดเส้นทางการเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมต้องเผชิญแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นระยะ โดยเมื่อถึงแนวกั้นที่ 3 บริเวณใกล้สนามม้านางเลิ้งเดิม ผู้แกนนำได้ขอให้ผู้ชุมนุมนั่งลงบนพื้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเคลื่อนขบวนมาถึงสะพานเทวกรรม ซึ่งเป็นสะพานข้ามคลองผดุงกรุงเกษม ผู้ชุมนุมได้พบกับแผงกั้นของเจ้าหน้าที่และส่งตัวแทนเข้าเจรจาให้เปิดทางในเวลาเดียวกันนั้นแกนนำผู้ชุมนุมได้ตะโกนเพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อเจ้าหน้าที่หลังการเจรจาผ่านไป 5 นาที โดยตะโกนว่า5นาที5นาที5นาที ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการกดดันกันไปมามีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย1คน ขณะที่บริเวณถนนลูกหลวงมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลมีการวางแผงและรั้วลวดหนาม พร้อมด้วยประจำการของเจ้าหน้าที่ปราบจราจร ขอเปิดทางให้กับประชาชน ผู้สื่อข่าว BBT ซึ่งเกาะติดการเคลื่อนไหวของขบวนผู้ชุมนุมรายงานว่า แกนนำผู้ชุมนุมได้กล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงขอให้เจ้าหน้าที่เปิดทางให้กับประชาชน ในขณะที่มวลชนร่วมตะโกนเปิดทางเปิดทางเปิดทาง แกนนำบนรถปราศัยได้กล่าวว่าขอพี่ๆอย่าใช้ความรุนแรงกับเรา เมื่อขบวนเคลื่อนถึงป้อมมหาการซึ่งมีแนวกั้นของตำรวจปิดเส้นทางอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เจรจากับแกนนำผู้ชุมนุมและใช้รถขยายเสียง ขอความร่วมมือให้ผู้ชุมนุมใช้เส้นทางถนนนครสวรรค์เพื่อเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลแทน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแกนนำประกาศเคลื่อนขบวนโดยใช้เส้นทางสะพานผ่านฟ้า ก่อนจะเบี่ยงสู่ถนนนครสวรรค์สสศิระและปรินามาร่วมขบวนเสื้อเหลืองแต่ยืนยันว่าไม่ได้มาเพื่อมีปัญหากับใครสสพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่ามาแสดงความจงรักภักดีไม่เกี่ยวกับการเมือง นายจิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐนางสาวปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาถึงบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์เพื่อรอรับเสด็จพร้อมประชาชนใส่เสื้อเหลือง ขณะนี้ ได้จับจองพื้นที่สองฝั่งราชดำเนินนอกแล้วสสทั้งสองคนนำมวลชนโบกธงและกล่าวทรงพระเจริญในบริเวณรอบการชุมนุม นายศิระกล่าวว่าเขากับประชาชนหลักสี่ประมาณ500คนมารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีในฐานะที่เป็นสส และได้กล่าวคำปฏิญาณตนมาแล้วในฐานะเป็นคนไทยที่มีสถาบันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นายศิระฝากถึง3สสทุกคนว่าหากไม่ปกป้องยังสมควรเป็นตัวแทนอยู่ประชาชนอยู่หรือไม่ ทางด้านปรินากล่าวในทำนองเดียวกันว่าเธอมาเพื่อรองรับเสด็จไม่ได้มาเมื่อมีปัญหากับใครไม่เกี่ยวกับการเมือง ทางฝ่ายผู้ชุมนุมมีการปิดเส้นทางเสด็จสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเมืองก็พิจารณากำหนดเอาเองถึงความเหมาะสม นั่นคือคำกล่าวของสองสส ตัวแสบแห่งพรรคพลังประชารัฐ มาวันนี้ณเวลานี้ขบวนยังเคลื่อนขบวนไม่ถึงทำเนียบรัฐบาลแต่ก็มองเห็นไม่ห่างไกลนักจากจุดที่หัวขบวนได้ตรึงกำลังกับแนวเจ้าหน้าที่อยู่ อย่างน้อยวันนี้ขบวนของผู้ชุมนุม ได้เคลื่อนขบวนออกจากวงล้อม จากบริเวณถนนราชดำเนินแล้ว วันนี้ทั้งหมดทุกคนกำลังเคลื่อนไปสู่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของรัฐบาล เป็นสัญลักษณ์แห่งการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม มาวันนี้พวกเราประชาชนและผู้ชุมนุม มาเพื่อเรียกร้องสิ่งที่ดีกว่ามาเพื่อเรียกร้องอนาคตที่ดีให้กับพวกเขาให้กับลูกกับหลานเท่านั้น ไม่ต้องการใช้ความรุนแรงแต่อย่างใด และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ แหกวงล้อมได้แล้วมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลณเวลา 17 นาฬิกา ถ้าคนน้อยเพื่อนเราเป็นกบฏถ้าคนมากพอพวกเราจะเขียนกติกาขึ้นมาใหม่ให้ภาพเล่าเรื่องราวเมื่อผู้ชุมนุมมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยของประชาชน ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ